มาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กบ้างนะครับวันนี้เนี่ยคุณปวีณาหงสกุลนะครับก็เดินทางไปเยี่ยมเด็กคนหนึ่งที่โรงพยาบาลจุฬานะครับเด็กคนนี้เป็นเด็กชายอายุห้าขวบนะครับเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลชั้นปีที่หนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับ
ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าผู้เป็นป้าเนี่ยเขาร้องเรียนกับคุณปวีณาบอกว่าหลานชายตัวเองเนี่ยถูกเด็กนักเรียนรุ่นพี่ที่โรงเรียนเนี่ยรุมทำร้ายจนร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือแขนหักแล้วก็บอบช้ำภายในนะครับจนกระทั่งติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วตอนนี้ก็ต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ ซึ่งทางคุณป้าของเด็กเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย หลังจากที่เด็กเนี่ยกลับมาจากโรงเรียนนะฮะก็มาบอกว่าปวดแขนปวดมากเลยสงสัยแขนจะหัก ตอนนั้นคุณป้าก็คิดว่าหลานเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากก็คิดว่าเด็กเนี่ยไปเล่นซนอะไรไปกระแทกอะไรหรือเปล่านะครับพอตอนค่ำเนี่ยปรากฏว่าเด็กเนี่ยตัวร้อนแล้วก็มีไข้สูงดูที่แขนเนี่ยก็ยิ่งบวมบวมมากขึ้นนะครับตอนเช้าก็เลยตัดสินใจนำตัวไปส่งที่อนามัยใกล้บ้านปรากฏหมอบอกแขนน่าจะหักนะแล้วก็นำตัวส่งต่อไปโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชตอนนั้นคุณหมอก็เข้าเฝือกให้แล้วก็ให้ยากลับมาทานที่บ้าน จนกระทั่ง วันที่เก้ามีนาคมนะฮะ น้องเนี่ยเกิดอาการไข้ขึ้นสูงแล้วก็นอนหวาดผวาแล้วก็เพ้อออกมาบอกว่าอย่าทำหนูหนูกลัวแล้วอย่าทำหนูนะแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะครับก็นำส่งโรงพยาบาลอีกหมอตรวจอย่างละเอียดคราวนี้หมอบอกว่าช้ำในฮะต้องเจาะท้องเพื่อเอาเลือดแล้วก็หนองออกจากภายในนะฮะโดยการ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ด้วยนะครับแล้วล่าสุดพบว่าติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วลามไปถึงลิ้นหัวใจเลยนะฮะ คุณป้าบอกว่าสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นไปที่โรงเรียนนะครับก็ได้ความว่า วันที่หนึ่งที่เด็กกลับมาแล้วบอกเจ็บแขนเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ยเด็กเนี่ยเล่นๆกันอยู่ที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียนนะครับแล้วก็มีเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นรุ่นพี่เดินมาถึงตบศีรษะ ตบศีรษะเด็กอนุบาลหนึ่งนะฮะแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันเกิดขึ้น ปรากฏ มีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่เป็นหัวโจกในโรงเรียนแล้วก็เป็นญาติกับเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง เข้ามาล็อกคอเด็กอนุบาลหนึ่ง
อืม
ล็อกคอเสร็จให้เด็กป หนึ่งเนี่ยต่อยแบบไม่ยั้งตุบตับตุบตับจนกระทั่งเด็กเนี่ยล้มลงไป แล้วก็ ได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งอาการสาหัสอย่างที่ว่านี้เนี่ยฮะ คือทางผู้ปกครองเด็กเนี่ยบอกว่าทีแรกเนี่ยพยายามจะสอบถามทางโรงเรียนเนี่ยเหมือนกับบ่ายเบี่ยงไม่ค่อยยอมให้คำตอบเท่าไหร่ จนกระทั่งเด็กเนี่ยอาการสาหัสนะฮะก็เลยคิดว่าเกรงว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วแล้วก็ร้องเรียนกับทางคุณปวีณาเพื่อ ให้ช่วยเหลือน้องด้วยประสานเรื่องโรงพยาบาลแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้ เนี่ยฮะ
อืม
เป็นเรื่องของเด็กเล่นกันแท้ๆแต่ว่ามันรุนแรงถึงขั้นที่ว่าต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู อ่ะ
อืม
เนี่ย
มันแรงก็ตอนตอนที่เด็กมหนึ่งมามาล็อกคอเด็กอนุบาลเนี่ย
ครับ
แล้วให้ปหนึ่งอีกคนหนึ่งชกเนี่ยแหละ
อืม
โอ้โห
เรื่อง เด็กนะฮะสืบเนื่องต่อจาก เมื่อวานนี้นะครับที่มีกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับตอนแรกที่มีข่าวว่าบุกไปที่โรงเรียนบุรีรัมย์การบริบาลสิบคนนั้นความจริงสิบสามคน
ครับ
อืม
นะเป็นเด็กอายุ สิบห้า สิบหกนะครับมาจากนครราชสีมามาจากศรีสะเกษนะครับวันนี้ทางตำรวจโดยท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มาดูแลรับผิดชอบคดีนี้นะครับก็ได้ควบคุมตัวนายโสพลกาลศิรัมนะครับคนนี้เป็นคนขับรถปิกอัพที่พาแก๊งวัยรุ่นไป รักษาตัวที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์แล้วก็ถูกควบคุมตัวถูกจับได้นะครับ แล้วก็ยังจับกุมตัวเยาวชนอายุ สิบหก ปีได้อีกหนึ่งคนไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อหาตัวผู้บงการหรือจ้างวานทำร้ายผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์การบริบาลเบื้องต้นนายโสพลยังให้การปฏิเสธคนขับรถนะฮะส่วนวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้ซัดทอดว่าได้รับการจ้างวานจากเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ชื่อดังแห่งหนึ่ง ในจังหวัดคนละ หนึ่งพัน ฮะให้มาก่อกวนและข่มขู่โรงเรียนนี้ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายเรียกเจ้าของอู่มาสอบปากคำนะครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับกลุ่มผู้วัยรุ่นเนี่ยมีก่อเหตุนั้นสิบสามคนบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลสามคนตายหนึ่งคนถูกควบคุมตัวที่โรงพักสองคนส่วนที่เหลือหนีนะฮะ การสอบปากคำนั้น ก็รับทราบเบื้องต้นว่ากลุ่มคนร้ายได้นัดวางแผนที่อู่ซ่อมรถก่อนลงมือก่อเหตุก็แจ้งข้อกล่าวหาซ่องโจรเพิ่มเติมไปด้วยและวันนี้ทางตำรวจก็ได้ไปตรวจค้นห้องพักนะครับคือนำตัวเยาวชนอายุ
ครับ
สิบหก ปีไปตรวจค้นห้องพักที่อู่ซ่อมสีรถยนต์แห่งหนึ่งนะครับอยู่ถนนสายบุรีรัมย์กระสังสุรินทร์บ้านห้วยลึกตำบลสวายจีกอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับเพื่อหาหลักฐานตามคำให้การของผู้ต้องหาที่บอกว่าก่อนวันก่อเหตุก็มากันจากนครราชสีมาโดยสารรถไฟมาพร้อมกับเพื่อนอีกสี่คนมาพักอาศัยที่ห้องนี้ซึ่งมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งรออยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นสถานที่วางแผนก่อนจะใช้อาวุธมีดไปก่อเหตุอุกอาจฮะ นี่ครับได้ค่าจ้างคนละ หนึ่งพัน นะครับทางตำรวจไปค้นภายในห้องพักก็เจอตั๋วรถไฟที่เดินทางมาจากโคราชสี่ใบตรงกับคำให้การเลยนะครับแล้วก็ขวดน้ำที่ซื้อจากร้านสะดวกซื้อก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานฮะนี่ฮะก็ติดตามดูต่อไปนะฮะว่าจะจับกลุ่มตัวผู้จ้างวานผู้บงการที่ ใช้จ้างวานให้เด็กๆไปก่อกวนโรงเรียนบุรีรัมย์การบริบาลหรือไม่
อืม
อืม
นี่ฮะ
จ้างมาแค่คนละพันเองแต่ว่าเด็กที่มาก่อกวนนี่ โดนยิงตาย
ใช่
อืม
โอ้
เอามีอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
ครับ
เมื่อตอนช่วงเย็นๆของวันนี้เองนะฮะประมาณสักสี่โมงเย็นเศษๆ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ทางตำรวจทางหลวงก็นำโดยร้อยตำรวจโทพรชัยแสงศิลาเป็นรองสารวัตรตำรวจทางหลวงขอนแก่นนะครับ กำลังเก็บด่าน กำลังเก็บด่านตรวจจับความเร็วที่บริเวณประตูทางเข้าจังหวัดที่เป็นซุ้มไดโนเสาร์นะฮะก็กำลังเก็บด่านเก็บด่านอยู่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย มีรถขับมาคันหนึ่งฮะเป็นเป็นรถฟอร์จูเนอร์ดูแล้วมันมีพิรุธนะฮะ
อืม
แล้วพอเห็นตำรวจรีบขับหนีไปเลยพอขับหนีไปแบบนี้โอ้โหแสดงว่าต้องมีพิรุธแน่ๆนะฮะ ร้อยตำรวจโทพรชัยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เลิกแล้วก็เก็บด่านกำลังจะขึ้นรถนะฮะกำลังจะกลับอยู่แล้วเชียวเห็นรถคันนี้ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์สีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนชกเชยคอควายสี่สองศูนย์หกกรุงเทพนะฮะ แล้วต้องชมตำรวจนะฮะคือตำรวจเห็นรถคันนี้เออรถมันก็ใหม่ดีนะเอ๊ะแต่ทำไมป้ายมันเก่ามากเลย
อืม อ๋อ
ป้ายทะเบียนมันทำไมมันเก่าขนาดนี้นะฮะ รถใหม่แต่ป้ายเก่า
ครับ
แล้วดูเหมือนว่ามันมันมันเหมือนมันทุกของมันหนักมาก
อืม
หนักมากเลยนะฮะก็เลยตัดสินใจ ขับรถตามคันนี้นะฮะแล้วก็ส่งสัญญาณให้จอด
ครับ
พอส่งสัญญาณให้จอดปรากฏว่ารถคันนี้รีบเร่งเครื่องหนีเลยนะฮะขับหนีหนีหนีเดี๋ยวขับไปทางซ้ายบ้างแซงซ้ายป่ายขวาบ้างนะฮะจนกระทั่งไปติดไฟแดงอยู่ที่แยกเขื่อนอุบลรัตน์ห่างจากจุดที่ตำรวจกำลังเก็บด่านอยู่ประมาณสักยี่สิบกิโลไกลนะฮะ แล้วปรากฏว่าพอถึงแยกตรงนั้นเป็นไฟแดงรถคันรถของรถฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็หักรถเลี้ยวซ้ายนะฮะเพื่อที่จะกลับรถตรงทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ตำรวจเห็นแบบนั้นก็ปาดหน้าเลย ปาดหน้าปุ๊บรถคันนี้ก็ยังไม่หยุดอีกนะฮะพยายามที่จะขับหนีตอนนี้ตำรวจยิงเลยฮะ
ยิงล้อ
ยิงไปที่ล้อนะฮะ
อ๋ อ
ยิงไปที่ล้อแล้วก็กระสุนก็ไปโดน กระจกกระจกรถตรงประตูหลังด้วยนะฮะคนร้ายก็เลยพอเห็นตำรวจยิงที่ล้อแล้วก็เลยจอดจอดแล้วพยายามจะวิ่งหนี
เออ
ตำรวจก็เลยวิ่งไล่แล้วก็จับมาได้นะฮะ
อืม
จับมาได้สองคนนะฮะก็คือ นายพิสมัยดอนหมื่นศรีอายุห้าสิบเอ็ด อีกคนหนึ่งชื่อนายอดิศรดอนหมื่นศรีอายุยี่สิบหกเป็นพ่อลูกกัน
โอ้
เป็นชาวอุดรธานี
ครับ
พอจับได้เสร็จก็รถคันนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆก็ลองไปเปิดดูเห็นไหมฮะข้างหลังก็เป็นลังสีแดงแต่ตำรวจบอกว่าเปิดออกมาปุ๊บโอ้โหกลิ่นเหม็นเลยอ่ะ เหม็นมากนะฮะ
อืม
ข้างในลังสีแดงนี้นะฮะซึ่งมีอยู่สี่สิบเจ็ดลัง ปรากฏว่ามีตัวนิ่ม ใส่ถุงตะข่ายสีฟ้าแล้วก็ยัดอยู่ในลังพวกนี้นะฮะ
ครับ
ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าตัวในหนึ่งร้อยห้าตัวนี้ตายไปแล้วสองตัวนะฮะ กำลังจะถูกส่งไปที่ประเทศจีนผ่านทางชายแดนประเทศลาวนะฮะถ้าส่งออกไปแล้วเนี่ย ทั้งหนึ่งร้อยห้าตัวนี้จะมีมูลค่าประมาณสักหนึ่งล้านห้าแสนบาท อดิศรเนี่ยนะฮะ ถูกจับแบบนี้ก็ยอมรับสารภาพว่ารับจ้างขับรถส่งตัวนิ่มนะฮะขับมาจากชุมพรไปจะไปส่งต่อที่อุดรนะฮะทำมาแล้วสี่ครั้ง ได้ครั้งละ ห้าพัน บาทต่อคนนะฮะ
อืม
แล้วก็ ใครจ้างก็ไม่รู้แต่รับคำสั่งทางโทรศัพท์
ครับ
นัดกันว่าเจอกันตรงนี้นะแล้วเสร็จแล้วคุณก็มาขับรถคันนี้ไปแล้วก็ไปส่งให้กับอีกคนหนึ่งแค่นี้เองเขาก็จะได้
ครับ อืม
ห้าพัน
ครับ
นะฮะ
แต่ตำรวจมีไหวพริบนะ
โอ้โหเก่งเลยล่ะ
คือจะเลิกด่านอยู่แล้วก็ยังอุตส่าห์สังเกตเห็นรถคันนี้
เออ
แล้วคนร้ายเนี่ยคือหลีกเลี่ยงไม่เอารถกระบะมาขนเอารถที่มีราคาแพงมาขน
รถ Fortuner
เออ
แต่รถใหม่แต่ป้ายมันเก่า
ครับ
อ๋อ
โอ้โหเป็นเราเราก็สังเกตไม่รู้นะ
อืม
ต้องชมตำรวจ
ใช่
นี่ฮะ
เก่งเลย
เอาละฮะ เราพักกันอีกครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสุดท้ายนะครับ
ครับ
อเวนิวคอนโด คอนโดเพื่อนักลงทุนที่สุดของความคุ้มค่าที่กล้าการันตีรายได้ถึง สิบ ปีเต็ม กับ สอง โครงการคุณภาพ อเวนิวเวนิสเอแบกบางนา และอเวนิววัลเล่มอรังสิตในราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสน บาท รีบจองด่วนวันนี้โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สาม แปด แปด สี่ สี่ หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Avenue Condo by Capital G.